โปรเยอะคนน้อยคืออะไร
มีแต่โปรไงไม่มีคน
บอลมานี่ดิ เอา เอ เค ป่ะ
เอามาดิ
อ่ะ นี่เกาะ
เวลา
โอ้ยเหี้ยปืนเด้งเห็นปะ
<laughs> กูเห็นละ
เฮ้ยมันปืน
ไปไป
ปืนไอ้นี่เนี่ยสงครามเวียดนาม
เป็นเหี้ยอะไร
เอ หนึ่งหก เอ หนึ่งหก ป่ะขึ้นเขาเลยเหรอ
ไปโดนโปรนยิงดีกว่า ไปให้โปนมันยิง แล้วก็ตายไปในที่สุด คิดว่าสู้ได้ไหม
ได้ เรามันเก่งอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวมึงคอยดู
หายไปแล้วห้าตัว
ตรงนี้หนึ่งตัวรัวเนี่ยตึ๊ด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 นี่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 
นี่อยู่นี่ไอ้ทู
เดี๋ยวดิ
เอาปะ
ดูตัวหลังมีไหมอ่ะหนึ่งสองสาม มันน่าจะฟาร์มหมดละ
เอาที่มันเลย
ไปดิลงมาดิ
ไม่ใช่มากำลังดูหลังให้ โอเคมันออกแล้ว คนในสนามบินน่าจะจ้องตาเป็นมันละ
นี่เก็บยาไปบอล
อือ
ปอมมึงแค่ ยากับแม็ก
อะไร เรา ไม่มีหมวก
ถ้าถ้ายิงแบบเมื่อกี้นะ แม่งกูยิงเม็ดไอ้แม็กเดียวแม่งไม่ตายเนี่ย
ใช่ต้องยิงพร้อมกันสองกระบอกถึงจะตาย ถ้ายิง ถ้ายิงคนเดียวไม่ตายแล้วกูบอกเลย
ไม่ตาย
แข่งกันจังวะ
เนี่ยบอลในรถหมวก
อ้าว let's go โอ้ยหมวก โอ้มีสองหมวกเลย
หมวกหมวกอะไรหมวกหมวกบอลรู้จักหมวกหมวกไหมหมวกหมวก
ทำไมมันเงียบ ผมหมวกเหรอ อือผมหมวกเลย
เชอะ
ไปนี้ไปดิ ทำไมมันเงียบวะ ประมาณเนาะ
ไม่รู้ห่วงฟาร์มไว้กัน
เอ่อฟาร์มไปให้มันอิ่มๆไง มันจะได้เล่นง่าย ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ มาดิ เฮ้ยเอ็มไอ ตกใจอะไร
เออ ไอ้สัสตกใจอย่างกับเจสันไหน
เฮ้ย
เลย อุ้ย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 
เฮ้ย
พับพับ ฮึบฮึบพับปุ๊บ ฮึบ
ฮึบฮึบ
เหี้ยอะไร
พับพับ ฮึฮึ
ฮึฮะฮึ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 ไอเกมเหี้ยนี่ชอบดังนะฮึ
ฮึฮึฮับพับเมียมึงรู้พิกัด
เวลากระโดดอะ
เคยฟังไหม
ฮะฮึ
ฮะ
เหี้ยอะไร
ปึ๊บปึ๊บพับพับ เมียยังกูรู้พิกัด
อืมโดน ทำไมกูรู้สึกว่าช่วงนี้ ไอ เอ็ม ไอ มันดูโกงกว่า ดีกว่า แต่กูคิดไปเอง ไอ้เดี๋ยว
เฮ้ยไม่ซิกมันดูใหญ่จัง
ทำไมกูรู้สึกว่าปืนไอ้เฮียไอไอแม่งดีกว่าซิกวะ
ทำไมซิกมันใหญ่จังบอล
ซิกโด อูซี่แบบแบบ
ไม่หรอก
มันแนวอูซี่ยัง
อูซี่ก็สู้ ปืนเทพกูไม่ได้หรอก มีเทพอะไรก็ว่ามึงจะเล่นเหรออูซี่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่
เอาไว้ปืนลองเลยถ้าอูซี่มันติดเป็นปืนพกได้นะกูบอกเลย
โกงดิไอ้สัตว์
ปืนหลักยิงเสร็จปุ๊บงัดอูซี่มา
ไอ้พวกที่โยกโยกนี่คือทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนะ
ฟับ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 ไม่มี
ไอ้
เอาบอลปะ
ไอ้ที่วิ่งโยกโยกนี่ทำเหี้ยอะไรวะไอ้มีฟาเวอร์ได้เอาเปล่า
เอามาดิเฮ้ยแต่กูความรู้สึกว่าแบบสมัยเนี้ย ดับเบิลยู เอ็กซ์ มัน drop ง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะเว้ย
อืม แต่กูก็ยังไม่เจอนะ ไปไปไปวิ่งลงใต้
มาดิ
กำลังวิ่งตามไปอยู่
แม็กพอบอล
อ๋อ ไม่ต้องเยอะหรอก
มีแม็ก
มีสิบ สองอ่ะ
ไปเชียร์ผีนำทางนิดมึงอ่ะ
มาดิ ผมอยู่แล้วกับผีอ่ะ ไอ้
ซิกอินฟินิตี้สวยนะเว้ย
ซิกอินฟินิตี้อ่ะ
ฮะสวยปะ
เอินฟินิตี้คุณไม่ค่อยมีอะดิไม่ค่อยได้เปิดกล่องนั้นอ่ะ
เฮ้ยบอลกูจุกว่ะ
ว่าว่ะ ดูกันอะไรวะ
เนี่ย มึงเห็นกูเป็นไง
ซ้ายขวาซ้ายขวาหัวอยู่กับที่ อย่าเลยสัตว์เอ้ย
จุกไง
หันหันซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วหัวมึงอยู่ที่เดิมอ่ะ
อ่ะ ไหนมึงทับกูดูดิ
มึงไม่ อะไรอะ
เฮ้ยหันไปดิมึงหันไปดิทำดิแล้วหันมาทางกูดิ ทำได้ปะ เอ้ย
ขำอะ
มันช่วยปะมึงว่ามันช่วยปะหลบกระสุน ว่ามันก็ช่วยอยู่นะ
ถ้าคนถ้าคน follow ตามไม่ได้มันก็ช่วยแหละใครปรับปรับเมาส์ช้าๆตามไม่ทันหรอก
กูเล่นแล้วกูเวียนหัวเองนะกูทำแบบนี้
ใช่กูก็ทำไม่ได้ทำแม่งเวียนหัว
ขึ้นนี่เนี่ย
ไป
รู้สึกว่าวงจะเป็นใจให้เราเดินเล่น ไม่ได้ให้เรายิงนะเดินเล่น
ยิงหรือหลอก ทำไมไม่บอก
ซิกธรรมดาเนี่ย ซิกไอ้เช่นมันใหญ่เกิน
จริงหรือหลอกทำไมไม่บอก
อยากได้ซิกสีฟ้าว่ะ
อะไร
นี่เอ็กโซล่าสีฟ้า
อืมเอ้าไอตัวโปรหลุดเหรอ
บอลเสียงลม
ไม่เป็น
ยิ่งบนยิ่งหนาวเหรอ
อ่ายิ่งสูง แรงกดอากาศยิ่งเยอะ แล้วก็ออกซิเจนจะน้อย
ทฤษฎีไหนวะ
เอ้ยอันนี้เรื่องจริง airdrop ลองลองไปหาได้เลย ยิ่งสูงแรงกดอากาศยิ่งเยอะแล้วก็ <coughs> อากาศออกซิเจนยิ่งน้อย อยู่แล้ว
จิ้มเลย <laughs> อะไรเครื่องขวด บอล
เอ๊ะ
ขึ้นเขา ไปดูเหา มีบอลสไนปะเนี่ยกูแอบละกูแอบก่อน
ตรงไหน มีอยู่มีอยู่มี
ไม่ใช่ปืนกล รอก่อนเดี๋ยว
แต่ไม่เรายิงไม่ตายหรอกระยะเนี้ย
ไม่ตายไม่ตาย มันวาบวาปะ
อ้าวทำไมตัวมันวับวับ
<laughs> วิบวิบวบวบ
กูกูไม่ได้เห็นแบบนั้นคนเดียวใช่ไหม
เคยฟังว่ะ
เออกูเคยฟัง
ตัวมันวิบวิบวบวบ
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูเห็นเน็ตกูเป็นอะไรหรือเปล่าไอ้สัตว์
บอลเก็บเสียงไอ้ไมเขาใครให้ใส่ถอดมา
พวกควย
<laughs> มันลด damage
หมดแล้วนะ
เออเอาจริงอันนี้กูพูดเรื่องจริงเอาจริงปะล่ะ
ป่ะ เอาเวิร์ดกูก็ใส่ไม่ได้
นะ เออนี่อ่ะใส่นี่
มึงดูมันวิ่งดิ
วิบวิบวับวับ
มึงดูมันวิ่ง
เออกูเห็นแล้วไปแล้ว
ทำไมมัน กระตุกกระตุกวะเฮ้ยเราขึ้นได้ดิ
พยายามเพิ่งไป
ไปดิ
เผื่อวงมาจบตรง airdrop ทำไงอ่ะเออ
ว่า airdrop มันเก็บไปอะ
เฮียละ กูมันไส้ผีกูอยากยิง เอาบอล วิบวิบวับวับ
ว่าวง
มึงคอยดูนะ
ว่าวง
แล้วใครมาทิ้งของตรงนี้เนี่ยใครมาทิ้งของตรงนี้มึงเหรอ
ว่าวงไม่จบที่เรา ไหน ไม่มีกูไม่ได้วิ่งไปตรงนั้น
เอาดีๆ
ก็น่าจะไอ้พวกเฮียนี้แหละ
มันวิบวิบวับวับกันนะบอล
เออ ไอสัตว์ตัวไม่ค้างค้างข่วย
ว่าจะต้องมีไอ้โง่วิ่งออกจากอุโมงค์มาเดี๋ยวกูยิงให้
ตายไหมอะไรอย่างนี้
ตายเดี๋ยวกูยิงให้
ดูวงก่อน
เชื่อกูดิ วงมันต้องมาทางเราไง
เฮียเฮียอะไรไม่ได้หรอกไอเกียเฮีย
เนี่ยต้องมาตรงเนี้ย เนี่ยวงต้องมาตรงเนี้ย เห็นไหมกูยังปิงถูกเห็นไหม
ก็ไม่ใช่ที่เราเนี่ยหว่าไปดิ
เดี๋ยวให้วงมันขอบหมอกแล้ววิ่งเลาะซ้ายเข้าไป
เราไม่ซัดไอตัววิบวิบวับวับเฮียน่ะถ้าจะจำ
ให้ละลายนี้เลยบอล รอกันรอกันรอแบบหมอกติดตูดแล้วค่อยไป
ริมน้ำเหรอ
แมน
จะไม่โดนกดหัวใช่ไหม เฮ้ยเฮลิแฮร์รี่ควีน
เราแม่นอยู่เราเราแม่นอยู่เราก็ซัดคืนไงบอลไปเราเลาะริมน้ำเลย
แฮร์รี่ควีนว่ะ แล้วโจ๊กเกอร์อะ
ไป
แฮร์รี่ก็ตอนยิงไปเมื่อกี้ไงแฮร์รี่ควีน
ไอ้มันเรามีอะไรต้องเสียวะบอลเราไม่ได้ทำเหี้ยอะไร
ทำไม ทาง
ให้เราเก็บแล้ววันนี้เชื่อเลย
ทาง ไอ้แฮร์รี่ควีนสองตัวแล้วนะยิงเทเลอร์สวิฟด้วย
บอลจะไปเสี่ยงว่า
ยิง
airdrop อ่ะ
ก็จัดดี
อ่ะก็ไปดูดิ ไปเดี๋ยวกูกูมุดหินให้บอล
ตายก็ เอ้ยซิก คุณคิดว่าซิกกับแมนแมนอะไรดีวะ
ถ้าไม่ของแต่งก็ต้องไอ้ใหม่อ่ะ
ไอสัตว์มันเหลือปืนไว้กระบอกหนึ่ง
มีปะ
กูมุดตรงนี้เลย
บอลล้อขวาแล้ว
นี่กูมี power ด้วย นะ
ล้อขวาแล้วไปวิบวิบวับวับแล้ว
แต่เมื่อวานซิกแม่งเหี้ยมากเลยนะกินเถอะไม่ไม่เล่นไม่เล่น
บอลไม่มีใครเห็นเรา
โอ้ว่ายน้ำเลยเหรอ
เออไม่มีใครเห็นเรา
เป็นอะไรนะ หน่วยซิลเหรอ
เออไม่มีใครเห็นเรา
มันติดกำแพงล่องหนไม่ใช่เหรอ มันจะได้ไม่ไม่ได้ยินเสียงว่ายน้ำเหรอ
ไม่รู้ว่ะ วิบวิบวับวับ ขึ้นเนินนี้ไหมบอลว่าปลอดภัยกว่าเยอะเลย
เออว่าไปอะ
มึงขึ้นไปเลยบอลมึงขึ้นไปเลยเดี๋ยวกูเนียนกูเป็นหน่วยซิลทางน้ำให้
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนะอยู่ในน้ำอ่ะ
<laughs>
อ๋อมันซัดกันกับตี้ในเมืองอยู่ว่าหมดแล้วแหละ
อ่า
เฮ้ยแฮร์รี่ควินตายว่ะ ติงตาย
บอลกูจะติดหินให้มึงดู
ไอ้สัตว์เดี๋ยวก็บั๊กหรอไอ้เหี้ยเกมยิ่งดีๆอยู่
อ่าบัก เฮ้ยบอล
อ่ะ ไอ้สัตว์เลิกเล่นหนีเหี้ย
บอล จุดยุทธศาสตร์บอลลงมา
ไม่วงมันไม่จบตรงนั้น
<laughs>
ไอ้สัตว์วงไม่จบตรงนั้น
เฮ้ยบอล วิบวิบวับ
เฮ้ยไอ้สัตว์ซ้ายมาเลย
มากี่ตัวมากี่ตัวเดี๋ยวกูไปช่วย
มันส่อง มันส่องมาแล้วเลเซอร์จากซ้ายนะ มันน่าจะมาแปะเนินตรงนี้
ขวามีป่ะบอล โมเตลมาวะโมเตลเดี๋ยวกูเช็คโมเตลให้
ขวา ขวายังไม่เห็นว่ะขึ้นมาเร็ว
วิบวิบวับวับ
แต่ซ้ายอะเลเซอร์เล็งมาแล้ว
ถ้าซ้ายวิ่งลงบอกกูนะกูจะวิ่งไปช่วย เฮ้ย
ไม่มีไม่มียี่กลัวใช่
วัวใช่แล้วไอบอลไม่มีชื่อเนี่ย
แต่ฮันนี่นะ
วิบวิบวับวับวิบวิบ
กูว่าเพชรผมวิบวิบวับวับ เฮ้ยคุณภาพเหรอ ไอ้ดู
แต่สองตัว ไปไปไม่ไปไม่ไปรอรอ
ไม่ไป
ยังไงมันก็คมอยู่แล้วตัวท้ายมึงเชื่อกู
เอ้ย เออมึงดูดิมันยังไม่เห็นกูเลยมันยิงกูหน้ามืดแล้ว
นะ
ฮันนี่เมื่อกี้มันยิงกูหน้ามืดเลย
มันไม่ใช่ฮันนี่
ฮันนี่ไอสัตว์ไม่มีเสียงเลย
มันเป็นเทพอยู่ทางไหนบนยอดเขาตรงนั้นแหละสองตัวกูเจอละ ทางทิศ
ตรงไหนยอดเขานะ
ทางทิศเอ็น ศูนย์ น่ะ เอ็น ศูนย์ น่ะ นั่นแหละเห็นปะ
อ๋อยอดเขาหน้ากูปะ
เออเล่นใกล้ๆนะเล่นใกล้ๆไม่ต้องวัดไกลเลยรอมันวิ่งลงมาหมอกลงมาเราก็ยังได้เปรียบอยู่
เนี่ย ไอสัตว์แม่งยิงกูหน้ามืดเลยโผล่นิดเดียว
ปล่อยมันวิ่งลงมาเลยไม่ต้องเคาะก็ได้รอมันวิ่งมาใกล้ๆอ่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะบอล มั่นใจไหมว่าอยู่ฝั่งนั้นสองตัว
ว่าน่า ว่าอยู่อยู่ฝั่งกูซ้ายกูสองตัว
เนี่ยซ้ายซ้ายมึงมาซ้ายมึงมาแอบแอบแอบซ้ายสุดบอลซ้ายสุดกูกำลังวิ่งไป เห็นปะ เห็นปะหน้ามึงอะทางซ้าย ตรงๆจะเอายัง
อ่าเห็นอยู่เห็นอยู่เห็น เห็นอยู่เห็นเอาเลยมามามา
อ่ะหนึ่งสองสาม
ต้องต้องพร้อมกันนะเผื่อโ
โอเค
อเค
ไม่เก็บละของ
เลยตัวนึง
หลังปะ
เอ้ยไม่ อีกตัวนึงอีกตัวนึงโอเคอ๋อเจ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 ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์
ว่าหลังปะ
ไม่เฮียกูนึกว่าใช่
จะเก็บของมันไหม
เดินพร้อมกันดิ ไม่ต้องหรอกไอ้เหี้ยของพอเลยแล้ว
ไม่ เออ รอรอรออย่างเงี้ยรออย่างเงี้ย
รอดูวงต่อไป
กูว่าขวาเนี่ยแหละเนินหน้าเนี่ย ไอ้เหี้ยมีระเบิดปะวะไอ้บอลมึงต้องไปเก็บอะ
นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว เข้าหัวเข้าหัว
บอลวิ่งลงไปต้นไม้เดี๋ยวกูยิงให้
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูไปแปะกูไปแปะเนื้อหน้าเนี่ยนะ
ไปเลยไปเลย โอ้กูแม่นมากบอลกูแม่นมากกูยิงไปเยอะมากโอ้โห
จะตายแล้วเหรอ
เออ โอ้กูแม่นมากบอล
โดนโดนโดนเยอะโดนเยอะโดนเยอะ
ไปเลยบอล
เข้าไว้เข้าไว้เข้าไว้
วิ่งไปแปะเนินหน้าเลย
ตัว
โคตรกากเลยกูอะ
มัน